สวัสดีครับ วันนี้เรามาหนีออกจากโรงพยาบาลกันนะ เสียงพี่ยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย <laughs> ยังยังเหมือนแหบๆอยู่เลยนะ น้องๆก็หรือท่านผู้ชมท่านใดก็รักษาสุขภาพหน่อยครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแล้วคือเดี๋ยวนี้ของเราอ่ะ คืออากาศเราไม่ค่อยดีด้วย แต่วันนี้มาดูดิ หนีออกจากโรงพยาบาลเนี่ยว่ามีคนป่วยเยอะเลยนะ น่าจะไม่ได้ยากมากหรอกครับ แต่เราก็ล่วงเป็นประจำนะ โอ้ พูดไม่ทันขาดคำ โอ้โห อะไรเนี่ย ตกยัน อันนี้โรงพยาบาลอยู่บนท้องฟ้าหรือยังไงเนี่ย อ้าว อ๋อ ผิด ผิด หรือว่าจะหาที่เปิดอยู่ เดี๋ยวตั้งใจกระโดดดีๆเลย ตอนนี้ ตั้งใจกระโดดเลยนะ อึ๊บ อึ๊บ ตั้งใจกระโดด อันนี้ต้องตายไหม จะได้รู้ใช่ไหม หรือว่ายังไง หรือว่าโดดฟุบฟับฟุบฟับเลย นั่นไง ให้มันได้อย่างนี้สิ ถ้าไงใครว่างๆก็แอดมาเล่นด้วยกันก็ได้นะครับ มาช่วย มาช่วยกระโดดหน่อย บางที ไอ้ obby แบบนี้มัน obby แบบนี้มันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันเล่นแบบเป็นทีมก็มีเนาะ แต่เล่นเป็นทีมแบบมันจะปวดหัวหน่อย มันจะใช้เวลานานหน่อย เป็นไง คล่องไหม คล่องไหม เดี๋ยวก่อน ไอ้กระดูกนี่ต้องโดดขอบๆแน่เลย ถ้าโดดตรงกลางน่าจะไม่ค่อยจะถึง ใช่ไหม ต้องโดดขอบขอบตรงกระดูกเนอะ เออ เนี่ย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  ชอบกระโดดจัมเบิลน่ะ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ อ่า มี มีผู้ป่วยหนีอีกคนนึงละ อันนี้เพลินนะครับ หมายถึงว่าถ้า ถ้าแมปเนี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ได้ยากมาก ก็คือแบบ ไม่ได้ ไม่ได้โอเวอร์เกินไปอ่ะ ก็ ก็เล่นได้อยู่อ่ะ อันนี้โอ้โห น่ากลัวมากนะ มีกระดูกด้วย อันนี้มันอยู่ในที่ไหนเนี่ย ห้อง ห้องไอ้นี่แน่เลยอ่ะ ห้องเหมือนแบบแช่แบบ แช่ศพอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> เราไป ลุย หนีออกให้ได้ อันนี้ก็เริ่มกระโดดโอเคแล้วนะครับ แต่ว่าคืออันนี้ไม่ได้ยากมากไงเนี่ย อ่ะ ได้อยู่นะ นั่นแน่ เป็นไง หลังจากฝึกกระโดดมาไม่ใช่ดิ ไม่ได้ใช้คำว่าฝึกกระโดดดิ ใช้คำว่าล่วง ล่วงจากการกระโดดมาบ่อยครั้ง อ๋อ อันนี้มันเป็นเข็มฉีดยาเนาะ อืม ด่านถือว่าทำโอเคครับ แมป แมปสวย ไอ ไออัลโฟนี่ทำไมเนี่ย คือยังไงอะโดดลงไปเหรอ เดี๋ยวก่อนส่องก่อนส่องส่อง ข้างบนมีอะไร โดดลงไปแหละ ลองดูก่อน ตายก็ไม่เป็นไร เอานะ พร้อมยัง เอ้า เออ โอเค โอ้โห นี่ถ้าโดดสูงขนาดนี้ตายดีกว่า เอาแบบเรื่องจริงนะ โอ้โห จะสูงอะไรขนาดนี้ล่ะ อือหือ อันนี้ อันนี้เราลงมาเหมือนอยู่ในลาวาเหรอ ลงมาใต้ ใต้โรงพยาบาลเหรอ หรือว่ายังไงเนี่ย มีกระดูกด้วยนะ กระดูกกับลาวา เหมือนอยู่ในบนภูเขาเลยใช่ไหม อ้าว เนี่ย แล้วโดดลงมาทำไม <laughs> โดดมาแล้วก็ปีนขึ้นไปเนี่ย อืม ไอ้เหลืองๆนี่คืออะไร เลเซอร์ใช่ไหม อ๋อ เอาแล้ว ไอ้วิ่งเร็วๆอีกแล้ว ไอ้ ไอ้วิ่งเร็วๆ ไอ้วิ่งเร็วๆ ไอ้อย่างเงี้ยแล้วมันจะชอบล่วงนั่นไง เห็นไหม เนี่ยต้องแบบตั้งใจโดดอ่ะ จืบจืบจืบ จืบจืบ จืบจืบโอ้โห เกือบนะ เกือบนะ มินมินนะเมื่อกี้นะ ไป เออ โอ้โห เกือบ เอาเฉียดเฉียด เฉียด จืบจืบจืบ จืบอันนี้ข้างบนนี่ก็จะขายของยังเลยเนาะ บังอยู่เนี่ย ยิ่งกระโดดยากๆอยู่เอาเชืบอันน่ะ ถึงยัง ถึงแล้ว วิ่งช้าๆแบบนี้ถึงแล้ว แต่มันยังไม่มีให้ save เนี่ย น่าเป็นห่วงนะ เดี๋ยวเพื่อเกิดอุบัติเหตุตายอีกนู่นไปวิ่งเริ่มใหม่อีกเนี่ย ไอตัวเช็ค checkpoint อะ อ้าว ทำไม อ้าว ขึ้นมาแล้วเหรอ อ๋อ ขึ้นเหยียบแล้วขึ้นมาแล้ว ใช่หรือเปล่า มันกั้นทางกั้น อ๋อ ทะลุได้แล้ว อ่า อ่ะ คืออะไร อ้าว เปิดประตูมาทางนี้ เฮ้ย ผู้ป่วย มันคือผู้ป่วย ยังไงอะ อะไรเหยียบหัวมันเลยดิ อะไรจะไปทางไหน อ้าว อ๋อ มาอีกแล้ว ล่วงเข้ามาในปากอีกแล้ว นี่กระเดือก กระเดือก เฮ้ย เอ้ย โอ้โห สั่นเลยนะตัว อืม คือของเรานี่ถ้าพูดตรงๆ คือเราคืออะไรอะ มนุษย์ตัวเล็กเหรอครับ หรือว่า แบคทีเรีย หรือว่าตัวอะไรกันแน่ เพราะมัน มันเข้ามายันกระเพาะเขาเลยเนี่ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย มี มีคนผู้ป่วย มีผู้ป่วยกระโดดอยู่ สวัสดีเพื่อน อ้าว เรียบร้อย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย มีถือมีดด้วยอะ ถืออาวุธด้วยอะ อะชึบ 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 อะไรมันเต้นอยู่ตัวนี้ ไม่สนใจดีกว่า เดี๋ยวซวยอีก ไปละ ไปแล้ว ไปแล้ว อืม อืม โอเค ไปลุย กระดูก เอ้ย ล่วงแน่ตรงกลางว่าแล้ว มันต้องทดสอบครับ มันต้องทดสอบ ต้องกระโดดข้างๆ ข้างๆกระดูก แค่อยากรู้มันจะกระโดดไกลขนาดไหนแค่นั้นแหละ เนี่ยเห็นไหม โดดง่าย ข้างกระดูก ชึบชึบชึบ ชิดกำแพงด้วย พิงกำแพงง่ายๆเลย ไออันนี้จำได้แล้ว มันจะขวาก่อนนะ มันขวาก่อน ขวาก่อนแล้วซ้ายสองครั้ง แล้วก็ขวาอีกรอบนึง อ้าว เราวิ่งลงไปทำไม ไม่ตายนี่ไม่ได้เลย ต้องล่วงตลอด ไม่ใช่ ซ้ายเว้ย อืม แล้วก็ขวา โอเค เอาละ ไอ้กระดูกนี่ก็พอ ไอ้นี่เหมือนกันนะเนี่ย ยากเหมือนกันนะเนี่ย เพราะจังหวะมันมันสั้นครับ เนี่ย ไอ้ ไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยน่ากลัว จริงนะ เนี่ยเนี่ย ไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ย น่ะ โอ้โห มันก้ำกึ่งอ่ะ เห็นไหมล่ะ อืม เอาโดด โดด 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 นั่น เอาอีกแล้ว บอกแล้วว่าไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยมันไอ้นี่เลยนะ ยากเลยนะ โอ้ย จะล่วงเอา ปีนได้ด้วยนะ ไอ้ที่ อันนี้เรามากระโดดตรงไหนซี่โครงเขาเหรอ หรือว่ายังไงนะ ไม่น่าจะใช่ซี่โครงอะมันน้อยเกินไปปะ น่าจะแถวอะไร อ่ะ กระโดดผ่านแล้ว ชึบ นี่แหละ อันนี้แหละน่าจะเป็นสันหลังปะ ใช่ไหม หมายถึงถ้าเราอยู่ในมนุษย์นะ ในร่างกายมนุษย์เนี่ย ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นข้างหลังเราแหละเนาะ น่าจะเป็นข้างหลังแหละ โอ้โห ทางหนีออกจากโรงพยาบาลเยอะแยะ ดันเข้ามาในไอ้นี่ เข้ามาในตัว ไม่ใช่ดิ เข้ามาในร่างกายของคน ชึบ อ่ะ โอ้ย อันนี้ยังไม่เท่าไหร่เนาะ เราไม่โดดนะครับ เราเน้นรอดอย่างเดียว <laughs> เราก็ไม่ค่อยจะถนัดโดดอยู่แล้ว เราก็ใช้เน้นรอดอย่างเดียวพอ เอาอีกแล้ว โอ้ย ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้ ไอ้เนี่ยแหละ ไอ้น่ากลัวเนี่ย <laughs> ตัวแตกเลยเห็นไหมเนี่ย คือมัน วันนั้นก็เล่นไอ้คลิปก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ไอ้ด่านนี้แหละ โอ้โห เอาเรื่องนะ และอันนี้ดันเป็น โอ้โห เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหักมุมอีก โอ้โห มองแทบไม่เห็นเลย เอา อืม หัวเหอกระจายเลย อะไรครับเนี่ย อ้าว วิ่งกลับผิดฝั่งอีก ดู หลอนไม่หมดแล้วเนี่ย อ้าว ตายอีกเห็นไหม ดูฉี่ดูฉี่ ล่วงจนเบลอไปหมดแล้วเห็นปะอ่ะชึบชึบ ใช้พลังมั่ว มั่ว กระโดดมั่วมั่ว กระโดดมั่วมั่ว อ้าว เฮ้ย เฮ้ย มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น อะไร อ้าว ล่วง อ้าว โอ้โห ออกมาจากตูดมัน เห็นไหมได้ยินเสียงไหม มันตดเมื่อกี้เนี้ย อันนี้เป็นชักโครกอะเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยชักโครก โถส้วมอะครับ โอ้โห ทางออกดันมาออกตรงตูด ต้องพูดแบบสุภาพหน่อย ออกมาทางก้น <laughs> โอเค ไป อ๋อ อันนี้ อันนี้ถือว่าโอเคหน่อยครับ ไม่ได้ยากมากนะ ถ้าพี่พูดจาไม่สุภาพก็ฝากขออภัยไว้ด้วยนะครับ พอดีเออเล่นเกมแล้วก็มีนิดนึงเนาะ ปึ๊บ อ้าว ออกฝาท่อ อ้าว ผ่านแล้ว ไม่มีตัวยิงอะไรเลย ไม่ยิง ไม่มียิงอะไรเลย โอเค คลิปนี้ก็จบไวเลยผ่านแล้วครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืม อย่าลืมติดตามกันนะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ โอเค คลิปนี้งั้นพี่ฝากไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะสำหรับคนติดตามทุกคนครับ